วัสดีครับ คลิปนี้เรามายำไข่เค็มกันนะครับ วัตถุดิบนะครับก็มีหอมแดงนะครับ กระเทียมดองนะครับ พริกขี้หนู กุ้งแห้งเราเอาไปลวกก่อนนะครับ แล้วก็มาสับเพราะมันจะอันนี้มันตัวใหญ่เกินไปนะครับ ต้นหอมนะครับ แล้วก็กึ่นช่ายนะครับ แล้วก็ส่วนผสมทางด้านนี้นะครับ ก็มีน้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยเราจะใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมจะใช้น้ำเชื่อมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มะนาวไข่เค็ม2ลูกนะครับ ทีนี้เราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เตรียมไข่เค็มไว้ก่อนเลยนะครับ เรียงไว้ในจานสวยๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำยำมาราดนะครับ ต่อไปเรามาทำน้ำยำนะครับ ก็คือน้ำมะนาวประมาณ 3 ลูกนะครับ ก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ของผมใส่น้ำเชื่อมนะครับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ ต่อไปน้ำปลานะครับ เราทำกับของเค็มนะครับ ไข่เค็มเขาเค็มอยู่แล้วนั้นน้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่พอให้หอมๆนะครับ หลังจากนั้นใส่พริกลงไป ใส่หอมแดงซอย กระเทียมดอง กุ้งแห้ง ต้นหอม ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ น้ำน้อยเกินไปเติมน้ำต้มสุกนิดหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจก็ชิมรสชาติที่เป็นของตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับก็นำน้ำยำมาราดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กึ่นช่ายนะครับ คลิปนี้เป็นการยำไข่เค็มสูตรอร่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ